อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระปกใบมะขามรุ่นแรกหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีปีพ.ศ. 2521 พระปกใบมะขามรุ่นนี้เป็นพระนาคปกรุ่นเดียวที่หลวงปู่ชาได้ทำการอธิษฐานจิตจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2521 มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินนวโลหะและเนื้อทองแดง พระปกใบมะขามหลวงปู่เม่งวัดบางสะแก หลวงปู่เม่งแห่งวัดบางสะแกท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระปกใบมะขามรุ่นนี้ท่านได้ทำการอธิษฐานจิตเพื่อแจกให้กับญาติโยมที่มาร่วมในงานแจกทาน ปัจจุบันพระปกใบมะขามของท่านล้วนมีประสบการณ์มากมายต่อผู้ที่บูชาครอบครอง พระปกจ้อยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปีพ.ศ. 2517 อีกหนึ่งพระปกใบมะขามที่มีการเช่าหาบูชากันสูง และได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง มีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินนวโลหะเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่ว เนื้อทองเหลือง รวมถึงเนื้อผงดำวัดสุทัศน์ผสมผงพายกุมารอีกด้วย พระปกใบมะขามรุ่นแรกพระอาจารย์ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร อีกหนึ่งพระปกใบมะขามที่ได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน พระปกใบมะขามรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2516 ปัจจุบันนับว่าเป็นพระปกใบมะขามที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีความหายากเป็นอย่างยิ่ง พระปกใบมะขามรุ่นจตุพิธพรชัยปีพ.ศ. 2517 อีกหนึ่งพระปกใบมะขามที่ได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเกจิชั้นนำแห่งยุค ได้แก่หลวงพ่อกวยหลวงปู่ดู่และหลวงปู่โตะ รวมถึงพระเกจิคณาจารย์ชั้นนำรวมแล้ว16รูป จึงทำให้พระปกใบมะขามรุ่นนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง พระปกใบมะขามวัดบรมนิวาสเนื้อชินตะกั่วปีพ.ศ. 2495 พระปกใบมะขามรุ่นนี้ในสมัยอดีตถูกจัดอยู่ในทำเนียบเบญจภาคี1 ใน 5 พระปกใบมะขามของเมืองไทย โดยนักสะสมบูชาพระเครื่องในสมัยอดีตมีความเชื่อว่าพระปกใบมะขามรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกด้วย พระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงครามปีพ.ศ. 2470 อีกหนึ่งพระปกใบมะขามที่มีพุทธคุณสูงจัดสร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่ใจแห่งวัดเสด็จ โดยพระเครื่องชุดนี้เกิดจากการนำเนื้อโลหะชนิดต่างๆมาผสมรวมกัน จนก่อเกิดเป็นเนื้อเมฆพัด ที่มีพุทธคุณในตัวสูง พระปกใบมะขามเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปีพ.ศ. 2513 พระปกใบมะขามรุ่นนี้จัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพล โดยมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง และได้รับการอธิษฐานจิตจากเจ้าคุณนอแห่งวัดเทพศิรินทร์ โดยที่ภายหลังมีการตกแต่งพิมพ์พระและจัดสร้างขึ้นมาใหม่ด้านหลังตอกโคดตัวนะ ปรกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี อีกหนึ่งพระปกใบมะขามที่ได้รับความนิยมณเวลาปัจจุบัน พระปกใบมะขามรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด2พิมพ์ พิมพ์แรกแบบหลังยันตีนิสิงเห และแบบที่สองหลังยันนะ โดยมีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองคำเนื้อนวโลหะเนื้อเงินและเนื้อทองแดง พระปกใบมะขามสมเด็จพุทธจารย์นวมวัดอนงคาราม พระปกใบมะขามรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเกจิคณาจารย์4รูปได้แก่สังฆราชแพรสมเด็จพุทธจารย์นวมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และพระครูอุดรคณารักษ์แห่งวัดเชตุพน จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2463 จึงนับได้ว่าเป็นพระปกใบมะขามที่มีอายุเก่าแก่ของเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่น รายการพุทธสยามChannelกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ